คะวันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะใน การเรียนการสอนในคลิปวิดีโอนะคะคลิปที่ห้าของหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะวันนี้นะคะก็จะเราจะมาเรียนนะคะในสาระที่ควรรู้ในสาระที่ห้านั่นก็คือการดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวนะคะเด็กๆคะอ้าวเด็กๆคะครูมินมีคำถามมาถามเด็กๆนะคะเวลาที่เด็กๆไม่สบายนะคะเด็กๆมีใครคอยดูแลคะ ใช่แล้วค่ะมีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะคอยดูแล แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายล่ะคะ ใครจะเป็นคนดูแลคุณพ่อคุณแม่คะ ใช่ค่ะถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่สบายนะคะเด็กๆนะคะก็จะต้องช่วยดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นการดูแลซึ่งกันและกันภายในครอบครัวของเรานะคะเด็กๆคะวันนี้ครูมินมีตัวอย่างรูปภาพนะคะการดูแลซึ่งกันและกันนะคะในครอบครัวมาฝากเด็กๆนะคะภาพที่หนึ่งนะคะเด็กๆเห็นไหมคะภาพที่หนึ่งคือ คุณแม่พาเด็กๆไปไหนคะ ใช่แล้วค่ะเมื่อเด็กๆเจ็บป่วยคุณแม่ก็พาเด็กๆไปหาคุณหมอใช่ไหมคะคุณแม่พาเด็กๆไปหาคุณหมอเพื่อให้คุณหมอรักษาและดูอาการของเด็กๆนะคะภาพต่อมานะคะ ภาพนี้ก็เหมือนกันนะคะเด็กๆคะเห็นไหมคะ เด็กคนนี้ไม่สบายมีผื่นขึ้นสีแดงๆเห็นไหมคะเด็กๆคะเนี่ยเด็กสังเกตดูนะคะในภาพที่คุณมินนำมาให้ดู น้องไม่สบายใช่ไหมคะคุณแม่ก็พาไปหาคุณหมออีกเหมือนกันนะคะภาพนี้นะคะเห็นไหมคะเห็นตรงมือคุณหมอไหมคะมีผื่นแดงๆตรงท้องของเด็กๆนะคะคุณแม่ก็พาไปหาคุณหมอเพื่อให้คุณหมอทำการรักษานะคะจะได้รู้ว่าเด็กๆป่วยเป็นอะไรนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ทานยาที่ถูกต้องและรับการรักษาที่ถูกวิธีเราจะได้หายป่วยนั่นเองนะคะ เด็กๆคะสำหรับ การดูแลนะคะในครอบครัวของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแลคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือการดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ และก็การที่เด็กๆเจ็บป่วยมีคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลนะคะเป็นการดูแลนะคะซึ่งกันและกันภายในครอบครัวของเรานะคะเด็กๆคะเมื่อเราไม่สบายนะคะเราเจ็บป่วยเราต้องบอกให้คุณพ่อคุณแม่รับรู้นะคะรับทราบคุณพ่อคุณแม่จะได้พาเราไปหาหมอนะคะไปรักษาให้ถูกวิธีนะคะ ถ้าเด็กๆไม่สบายแล้วเด็กๆไม่บอกคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงคะคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะ ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะแล้วคุณพ่อคุณแม่จะพาเด็กๆไปหาคุณหมอได้ไหม ใช่แล้วค่ะก็พาไปหาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะเช่นเด็กๆปวดฟันปวดท้องหรือไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อนนะคะเด็กๆจะต้องแจ้งให้คุณพ่อคุณแม่ทราบทันทีนะคะช่วงนี้นะคะ เด็กๆคะเด็กๆต้องดูแลตัวเองนะคะต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะออกจากบ้านนะคะอย่าลืมนะคะใส่แมสนะคะให้เรียบร้อยนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะช่วงนี้นะคะโควิดนะคะกำลังระบาดนะคะเด็กๆและคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะแล้วเรามาเจอกันในวันเปิดเรียนนะคะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ